วันนี้ครับผมก็อยู่กับ GLC รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หรือที่มีชื่อเรียกเต็มว่า Mercedes-Benz GLC สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่ใช่การ minor change หรือเปลี่ยนออปชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ เรียกได้ว่า all new ทุกจุดนะครับ ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่วันนี้ผมแบงค์เบนซ์ทองหล่อนะครับ ขออาสาพาทุกคนไปดูเลยนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ออปชันอะไรบ้าง และมีสีอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ GLC รุ่นใหม่นะครับ การตกแต่งก็เราจะให้กันชน AMG Dynamic มาเลยนะครับกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นโครเมียมผสมเข้าไปด้วย เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความสปอร์ตผสมกันไปก็ค่อนข้างลงตัว กระโปรงรถเป็นกระโปรงรถแบบ Power Dome นะครับทำให้รถดูใหญ่นะครับ มี สอง ขีดนะครับ ไฟหน้าให้เป็น Digital Light นะครับ ก็ไฟดวงนี้ก็ใช้ออปชันคล้ายๆกับในรุ่น Mercedes-Benz S-Class ที่มีความสว่างถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวไฟหน้าตัวนี้ก็มีการปรับเลี้ยวตามทิศทางของพวงมาลัยนะครับ สูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็มีความสวยงามของไฟคล้ายๆเลเซอร์ตรงนี้อยู่ สาม ขีด เป็นเวลาเราสตาร์ทรถหรือเราเปิดไฟเนี่ย เวลาเรามองบริเวณด้านข้างนะครับ เราจะเห็นไฟสีน้ำเงินอยู่บริเวณนี้ สวยลงตัวหรูหราเหมาะสมกับรถรุ่นใหม่มากๆ สำหรับเครื่องยนต์ GLC นะครับ รถคันนี้เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สอง ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ เมื่อทำงานคู่กันนะครับ จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าดูจากตัวเลขรถเนี่ยก็ค่อนข้างแรง แล้วก็ออกตัวได้ดี และที่สำคัญมีระบบไฟฟ้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ตัวรถเนี่ยค่อนข้างประหยัดมากๆนะครับ หากคุณใช้งานในเมือง รถคันนี้สามารถวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวด้วยความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ โดยระยะทางที่ทำได้เนี่ยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถือว่าวิ่งได้มากสุดสำหรับรถยนต์ segment นี้ในเวลานี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับอัตรากินน้ำมันนะครับ ก็ถ้าหากคุณวิ่งในเมืองเนี่ยอัตรากินน้ำมันอาจจะทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าหากว่าคุณวิ่งทางไกลนะครับ อัตรากินน้ำมันอาจจะตกอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ ถือว่ารถคันนี้ไม่กินน้ำมันเลยนะครับ เป็นระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์เมติก นะครับ ซึ่ง จะเน้นการขับ สอง ล้อหลังเป็นหลัก แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่ตัวรถเขาคำนวณแล้วว่าควรจะขับ สี่ ตัวรถก็จะปรับเองอัตโนมัติทันทีนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ การใช้งานค่อนข้างตอบโจทย์หลายๆ ไลฟ์สไตล์ ขับในเมืองก็ได้ ขับทางไกลก็ได้ และที่สำคัญขับลุยๆ คุณก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าจะมีอะไรมาขูดใต้ท้องรถ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เราให้แผ่นรองบริเวณใต้ท้องรถนะครับ ที่เหมาะสมกับรถออฟโรดเลย ทำให้การขูดขีดหรือว่าการกระเทือนเนี่ยป้องกันได้ค่อนข้างดีกว่าในหลายๆรุ่นที่ขายมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กกันดีกว่านะครับ ว่าขนาดเนี่ยที่เราให้มาเนี่ยมันกี่นิ้วนะครับ และลายมันจะโดนใจแค่ไหน แต่บอกเลยว่าสวยมากๆ ไปดูกันครับ ต้องบอกเลยว่าล้อเนี่ยสวยมากๆนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อแม็กที่ให้เป็นล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ พร้อมกับยาง ที่หนาแล้วก็ใหญ่ สามารถลุยนะครับ ใครที่ขับรถแล้วยางบวมบ่อยอ่ะคุณซื้อรุ่นนี้เลย เพราะว่ายางที่ให้มาแก้มค่อนข้างหนา ไม่ว่าจะตกหลุมยางก็ไม่บวม ขับทางไกลทุกพื้นผิวถนนเนี่ย รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นลายใหม่เลย ปกติเนี่ยจะเป็นลายขีดๆเดียว อันนี้ให้มาเป็นลายสามก้านคลิปดำเงาสลับกันนะครับ ผมว่าสวยมากอ่ะ มันออกแนวแบบว่ามีความหรูหรา แล้วก็มีความสปอร์ตแฝงเข้ามาด้วย แต่ว่าเน้นไปในเชิงหรูหรามากกว่านะครับ โดยรวมสวยมากนะครับ ผมคิดว่าใครที่มาเห็นตัวจริง คุณต้องชอบแน่นอนนะครับ มากันด้วยกาบบันไดนะครับ กาบบันไดเราก็ให้มาด้วยนะครับ รุ่นนี้เราให้กาบบันไดติดรถมาเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ มาพร้อมกับ Keyless Go นะครับ รุ่นนี้สามารถปลดล็อกและล็อกจากมือจับประตูได้แล้วนะครับ ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ส่วนบริเวณชาร์จไฟนะครับ จะอยู่ที่บริเวณด้านท้ายรถอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตำแหน่งเดียวกับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี นะครับ ชาร์จได้ทั้งระบบ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ สำหรับการชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแบบ Type ทู นะครับ รองรับระบบ เอ ซี และ ดี ซี ทั้งสองแบบนะครับ โดยถ้าหากคุณชาร์จ เอ ซี เนี่ยคุณสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ อยู่ที่ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที แต่ถ้าหากคุณชาร์จแบบ ดี ซี แบตเตอรี่อ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดสิบ นะครับ คุณใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันบ้างนะครับ ว่าท้ายรถเนี่ยสวยขนาดไหน ไปครับ และบริเวณท้ายรถของ GLC นะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะอีกเหมือนกันนะครับ เริ่มจากตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านในก็จะมีรมดำนิดนึงนะครับ แล้วก็มี ดวงดาวอีกประมาณเป็นพันๆดวงอยู่ด้านใน เป็นสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาเห็นไฟตัวนี้ต้องตกหลุมรักและชื่นชอบไฟตัวนี้แน่นอนนะครับ ให้กันชนท้าย เอ เอ็ม จี มาด้วยนะครับ ผสมผสานกับด้านท้ายด้านล่างเนี่ยด้วยโครเมียม และปลายท่อแบบโครเมียม ก็ถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะเป็น เอ เอ็ม จี ก็จริง แต่ว่าก็ยังมีความหรูหราที่ผสมผสานเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้ ครบทุกอารมณ์นะ และรุ่นนี้ยังมี Hand Free Access มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้เท้านะครับ เตะเข้าไปบริเวณใต้ท้องรถ จะมีเซ็นเซอร์ก็จะสามารถเปิดหรือปิดได้นะครับ และท้ายรถยังเป็นท้ายรถไฟฟ้า สามารถตั้งระดับความสูงและต่ำได้นะครับ หากคุณไม่พอใจคุณก็อาจจะให้เขาสูงอยู่ที่ประมาณนี้ก็ได้ คุณก็กด set up ไว้นะครับ และคุณยังสามารถใช้เท้าปิดท้ายรถได้ด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ครบมากๆ ออปชันที่ให้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถกันบ้างนะครับ รุ่นนี้เขาว่ากันว่าเก็บของได้มากที่สุดใน segment นี้เลยนะครับ สำหรับที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ แต่นี่คือหน้าตาของที่ชาร์จนะครับ เราให้ที่ชาร์จอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ สำหรับการชาร์จไฟโดยที่ท่านใดที่กังวลว่าคุณไม่ได้ซื้อ wall box คุณไม่มี station ที่บ้าน คุณก็สามารถใช้ตัวนี้ชาร์จไฟที่บ้านได้ ไม่ต้องกังวล คุณยังสามารถเป็นเจ้าของรุ่นนี้ได้นะครับ ที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ ปริมาตรความจุอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ คุณสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ และยังสามารถพับเบาะซ้ายกับเบาะขวาของผู้โดยสารตอนที่สองให้ราบไปได้อีกนะครับ ก็สามารถเก็บของสามารถใส่จักรยาน หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ที่หลายๆคนชอบนะครับ อย่างเช่นตีกอล์ฟนะครับ คุณก็ยังสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้มากกว่า หนึ่ง ใบนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าการใส่ถุงกอล์ฟของ GLC รุ่นนี้ใส่ได้กี่ใบ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ เราสามารถเก็บถุงกอล์ฟพร้อมไม้และหัวนะครับได้ สอง ใบ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน และสาเหตุที่สามารถเก็บของได้มากขนาดนี้ในรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่น GLC รุ่นใหม่เนี่ยเรามีการพัฒนาออกแบบให้ตัวแบตเตอรี่นะครับมาอยู่ในตัวถังรถยนต์เลย เพราะฉะนั้นทำให้ พื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันเหลือมากขึ้น และสามารถจุได้มากที่สุดใน segment นี้ณเวลานี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามีภายในสีอะไรบ้าง ออปชันเป็นยังไง และมันน่าใช้แค่ไหนไปครับ ภายในของ GLC รุ่นใหม่ของเรานะครับ ให้อารมณ์ที่แตกต่างกับรุ่นเดิมค่อนข้างมากนะครับ มีความทันสมัย แล้วก็มีความสปอร์ต และที่สำคัญยังมีความหรูหราเข้ามาด้วย รุ่นนี้ให้ Memory Seat ซ้ายและขวา สาม ตำแหน่งนะครับ เบาะพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ Memory Seat ได้สามารถบันทึกการทำงานได้คู่กันเลยฝั่งละ สาม ตำแหน่งนะครับ มีเบาะอุ่นเบาะร้อนมาให้ด้วยนะครับ คุณสามารถปรับได้ที่บริเวณด้านนี้เลยนะครับ ให้ สอง ตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าให้ทั้งซ้ายและขวามาเลยนะครับ รุ่นนี้ยังให้พวงมาลัยนะครับ ดีไซน์ล่าสุดของ Mercedes-Benz ในปีนี้เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ท้ายตัดนะครับ สวยเข้ากับตัวรถมากๆนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่กั้นบริเวณด้านซ้าย ปรับพวงมาลัยด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้นะครับ สี่ตำแหน่งเข้าออกได้นะครับ แบบนี้ แผงคอนโซลทั้งหมดนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่องแอร์มี ห้า ช่องนะครับ บริเวณซ้ายและขวา หนึ่ง และตรงกลาง สาม นะครับ มีไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สี แผงคอนโซลตรงกลางนะครับ เป็น Black High Gloss นะครับ เป็นวัสดุดำเงา แบตเตอรี่ความจุ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าแรงทั้งต้นและปลาย ขับได้เลยทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน เครื่องเสียงนะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ใช้เป็น Burmester นะครับ แต่กำลังขับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับ และมาพร้อมกับลำโพง สิบห้า ตัว เยอะมากๆ ใครที่ชอบฟังเพลงนะครับ รุ่นนี้รองรับ Dolby Atmos เรียบร้อยนะครับ และยังมี สาม ดี พี แอล System สาม ดี Surround ใครชอบฟังเพลงแนวไหน คุณเลือกโหมดแบบนั้น มีหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณเนี่ยกำลังขับรถเปิดประทุนอยู่ หน้าจอเรือนไมล์นะครับให้มาที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับก็ในรุ่นใหม่ๆในปีนี้ก็จะใช้หน้าจอเรือนไมล์แบบนี้เลย สิบสองจุดสาม นิ้ว เปลี่ยนธีมรูปแบบเรือนไมล์วงสีแดงสีขาวหรือว่าอยากจะได้เป็นเรือนไมล์แบบอวกาศคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตรงกลางนะครับให้มาที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว เป็นระบบปฏิบัติการล่าสุดนะครับรองรับการสั่งงานด้วยเสียงแล้วสามารถทัชสกรีนได้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับด้วยการใช้งานแบบไร้สายไม่ต้องเสียบสายอีกต่อไปและรถทั้งคันนะครับมี ยู เอส บี ซี ทั้งหมด หก พอร์ตด้วยกันเรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นครอบครัวใหญ่คุณไม่ต้องมานั่งเกี่ยงและไม่ต้องมานั่งแย่งให้ทะเลาะกันอีกแล้วมีที่วางแก้วน้ำอีกสองจุดนะครับบริเวณด้านหน้าและบริเวณด้านหลังอีกสองจุดนะครับสำหรับโหมดการขับขี่นะครับรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดหกโหมดครับมีโหมดแบตเตอรี่โฮนะครับที่ทำให้คุณประหยัดแบตเตอรี่ใช้งานแบตเตอรี่ได้ไกลและยังมีโหมด electric นะครับที่จะบังคับให้ตัวรถเนี่ย จะพยายามใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากวันนี้คุณจะเดินทางไปห้างใกล้ๆบ้านคุณไม่อยากจะยุ่งกับน้ำมันเลยคุณสามารถใช้โหมด electric ได้ที่ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรที่เป็นความเร็วสูงสุดผมเรียกได้ว่าไปกลับเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับส่วนโหมดต่อไปคือโหมดไฮบริดโหมดไฮบริดจะเป็นโหมดที่ตัวรถจะเป็นคนเลือกเองนะครับตามความเร็วนั้นๆส่วนโหมดสุดท้ายคือโหมดสปอร์ตนะครับโหมดนี้จะทำให้เครื่องยนต์ติดแรงก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยแรงขึ้นถ้าคุณขับรถทางไกลนะครับต้องการ performance แรงม้าแรงบิดต้องการให้มันจัดเต็มมาให้คุณเข้าโหมดสปอร์ตได้เลยโดยโหมดการขับขี่ที่เป็นไฮไลท์ของคันนี้นะครับก็คือโหมด Off Road นะครับที่ตัวรถเขาจะมีการทำงานที่ดีขึ้นในการขับลุยทางขรุขระสำหรับช่วงล่างนะครับรุ่นนี้เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นออฟโรดนะครับเรามีการปรับให้ช่วงล่างสูงขึ้นอีกประมาณยี่สิบมิลส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นช่วงล่างแบบถุงลมแต่ปรับสูงต่ำไม่ได้ตัวรถเขาจะมีการปรับและคำนวณของเขาเองทำให้ตัวรถคันนี้นะมันเหมือนมีการผสมผสานกันระหว่างความนุ่มนวลและยังลุยได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ยังมี เอส โอ เอส ให้นะครับเป็นออปชันมาตรฐานไปแล้วนะครับเวลาคุณต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินคุณกดตรงนี้ได้เลยมี Mercedes Me Connect สามารถสั่งการหรือดูสถานะตัวรถได้สำหรับขนาดตัวรถนะครับผมคิดว่าตัวรถเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะตัวผมใหญ่ผมนั่งแล้วพอดีตัวทำให้เรารู้สึกว่าเออนั่งหน้าถึงแม้จะเป็นคนตัวใหญ่เนี่ย ขาใหญ่ไหล่ใหญ่ก็ยังนั่งสบายนะผมให้เลยรุ่นนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างว่าด้านหลังนั่งสบายขนาดไหนนะครับ สำหรับบริเวณผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมเชื่อว่าสบายแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผมเข้ามานั่งต่อจากตำแหน่งเดิมที่ผมนั่งตำแหน่งคนขับนะครับไม่ได้มีการปรับเบาะถอยหลังเลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็ ตัวค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับนั่งสบายนี่ผมนั่งอิริยาบถธรรมชาติหัวเข่าเหลือค่อนข้างเยอะและสิ่งสำคัญศีรษะเนี่ยถ้าดูดีๆเหลือประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรได้เลยนั่งโดยรวมแล้วสบายเลยเบาะอาจจะแข็งเพราะว่าด้วยตามสไตล์หนังแท้มันก็จะมีความแข็งของเขาในช่วงแรกๆนะครับแต่พอนั่งก็ผมรู้สึกว่าสบายโปร่งโล่งมากถ้าใครกำลังคิดว่ารถคันนี้จะเป็นรถครอบครัวนะครับมีคุณพ่อคุณแม่นั่งด้วยหรือว่ามีคาร์ซีทรองรับ ISOFIX เนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรถครอบครัวแน่นอนแต่ถ้าใครมองว่าคุณมี activity ค่อนข้างเยอะเบาะหลังคุณไม่ได้นั่งคุณสามารถพับเบาะและเก็บของได้อีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับและคนที่เดินทางไกลและต้องการการใช้งานที่สบายตอบโจทย์หลายๆแบบคันนี้จบแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคากันบ้างนะครับว่าคันนี้มีค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่มีสีอะไรบ้างและภายในสีอะไรบ้างนะครับ และราคารุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมดนะครับหกสีด้วยกันสีขาว Polar White นะครับสีดำ Obsidian Black สีบรอนซ์ Hi-Tech Silver สีเทา Graphite Grey และสีใหม่อีกสองสีนะครับคือ Mojave Silver ก็คือบรอนซ์ทองนะครับและสี Nautic Blue นะครับก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับภายในก็มีให้เลือกด้วยกันสองแบบด้วยกันมีเบาะสีดำล้วนและเบาะที่ขายดีมากๆก็คือเบาะสีแดงขลิบด้วยข้างๆเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะ two-tone ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบเบาะสีแดงเนี่ย คุณต้องเลือกซื้อรถนะครับเป็นรถสีขาวสีดำและสีบรอนซ์ Hi-Tech Silver ก็คือบรอนซ์ฟ้าเท่านั้นนะครับรถรุ่นนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าคุณจะใช้รถคนเดียวเป็นรถครอบครัวนะครับขับในเมืองขับทางไกลหรือขับทางออฟโรดรุ่นนี้ไม่ต้องคิดมากใช้ได้ทุกคนนะครับและนาทีนี้ผมไม่อยากให้คุณมานั่งรอส่วนลดเพราะว่ามันคือรุ่นใหม่ มันไม่มีส่วนลดแน่นอนหรือมีมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับไม่มีทางที่ส่วนลดจะไปถึงหลักแสนสองแสนได้ไม่มีทางกว่าจะมีส่วนลดขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่ามันคงต้องผ่านไป สองถึงสาม ปีหรือ สี่ ปีแล้วแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้ไม่ตกรุ่นยาวๆ เจ็ด ปีมันค่อนข้างจะคุ้มค่ากับเงินได้ image กับคุณมากๆนะครับใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ยังตัดสินใจไม่ได้หรือตัดสินใจได้แล้วนะครับติดต่อผมมาที่ช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะครับ ห้ามพลาดครับผม